วิดีโอ ครับผมวันนี้นะครับเราก็จะนำท่านนะครับทุกท่านนะครับเข้ามาฟังธรรมนะครับเกี่ยวกับพุทธธรรมและวาทกรรมสำหรับโลกยุคปัจจุบันคือการนำหลักธรรมของพระพุทธเจ้านะครับมาปรับใช้กับวิถีชีวิตในโลกสมัยใหม่ที่เต็มไปด้วยความท้าทายทั้งเทคโนโลยีสังคมและความรีบเร่งของทางเศรษฐกิจวาทกรรมเหล่านี้จะสามารถนำมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตที่สมดุลสงบสุขและมีปัญญาในสังคมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอย่างข้อแรกนะครับที่จะเรียนถามกับพระคุณเจ้านะครับก็คือ 1. การไม่ทำความชั่วทั้งปวงทำแต่ความดีทำจิตใจให้ผ่องใสเป็นอย่างไรครับ
เจริญพรโยม เป็นโอวาทปาติโมกข์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การไม่ทำความชั่วทั้งปวง ทำความดีให้ถึงพร้อม ทำจิตใจให้แจ่มใสบริสุทธิ์เบิกบาน เอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ ถ้าโยมไม่ทำชั่ว โยมจะมีความทุกข์ใจไหม โยมจะมีความร้อนใจไหม โยมจะมีความเดือดร้อนกายเดือดร้อนใจไหม ก็ไม่มี ทำความดีให้ถึงพร้อม มันช่วยเหลือผู้อื่น มันทำทาน นะ ทำงานด้วยความรับผิดชอบ โยมก็จะเป็นที่รักของทั้งญาติ พี่น้องและก็เพื่อนร่วมงาน สิ่งนี้ก็ยังเอามาใช้ได้อยู่ในโลกปัจจุบัน ทำจิตใจให้แจ่มใสบริสุทธิ์เบิกบาน เมื่อโยมมีสองส่วนนี้แล้วเนี่ย ไม่ทำชั่ว ทำความดี ไปไหนก็ไม่ต้องวิตกกังวล จิตใจก็จะแจ่มใสอยู่ตลอดเวลา ไปไหนก็จะ ทักทาย คนอื่นก็ทักทายโยม ไม่มีใครจ้องจะด่า ไม่ต้องหลบเจ้าหนี้ ไม่ต้องอะไรทั้งนั้น มันก็จิตใจจะแจ่มใสบริสุทธิ์เบิกบานไปโดยอัตโนมัติโยม คำพูดนี้ของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ยังใช้อยู่ในโลกปัจจุบันได้อย่าง ตลอดไปอีกเป็นหมื่นปีโยมเจริญพร
นั่นหมายความว่าถ้าเราทำความดีเนี่ยนะครับหนึ่งอย่างแรกเลยก็คือว่าในทางโลกนะครับถ้าเราทำความชั่วเนี่ยในทางโลกก็อาจจะผิดกฎหมายด้วยในบางข้อบางความถูกต้องไหมครับหลวงพี่
ถูกต้องความดี
ถ้าเราทำความดีเนี่ยนะครับการทำความดีเนี่ยนอกจากเราทำความดีแล้วนะครับทำกับตัวเองทำกับบุคคลรอบข้างเนี่ยนะครับเรายังสามารถเอาความดีตรงนี้นะครับเป็นเครื่องระลึกเป็นเครื่องตั้งสติว่าเราจะทำสิ่งใดก็แล้วแต่เนี่ยนะครับขอให้มองเห็นประโยชน์เห็นความดีที่ตั้งถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องโยม
การทำความดีเนี่ยนะครับเราจะต้องทำในสิ่งที่ประกอบไปด้วยศีลใช่ไหมครับและคำว่าศีลนี่หมายถึงอะไรครับ
ศีลคือการอบรมจิตให้ตั้งมั่นอยู่ในกุศลกรรมทั้งปวง เห็นไหม เมื่อโยมตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรมทั้งปวงเนี่ย อะไรจะเกิดกับโยม โยมไม่ฆ่าสัตว์ โยมไม่ลักทรัพย์ โยมไม่ประพฤติผิดในกาม โยมไม่พูดเท็จ โยมไม่ดื่มสุรายาเสพติดและการพนันอย่างเงี้ย อย่างที่เวลาเราหลายคนที่เข้าวัดเนี่ยพอเวลาให้ศีลห้าจบนะพระจะกล่าวว่า สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคะปสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยเห็นไหม ศีลนำความสุขมาให้ทั้งภพนี้ภพหน้าภพหน้าคือหลังจากตายไปแล้ว โยมก็จะเข้าถึงสวรรค์ นะหลายคนอาจจะคิดว่าสวรรค์มันมีจริงไหม ให้ไปดูคนที่ตายแล้วฟื้นนะเดี๋ยวนี้มีวิดีโอมากมาย โยมไปดูเถอะไปค้นคว้าเถอะแล้วก็เด็กที่ระลึกชาติได้ที่เขาพูดถึงอดีตชาติของเขา อะไรต่างๆที่เขาไปเห็นมาเนี่ยเด็กเหล่านั้นหรือว่าคนที่ตายไปแล้วเนี่ย อาตมาคิดว่าไม่มีคนจ้างเขาเหล่านั้นพูดไม่มีคนเขียนสคริปต์ให้ และไม่ใช่มีคนเดียวทั่วโลกนะมีเป็นหมื่นคนทั่วโลกเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นประจักษ์พยานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าการเวียนว่ายตายเกิดมีจริงเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้มันจะคล้องกัน มันจะคล้องกันโยม เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ประมาทเรื่องกรรมประมาทเรื่องผลที่จะเกิดตามมาเนี่ย ก็ คนเหล่านั้นก็ประมาทก็เหมือนคนที่ตายแล้ว เห็นไหมแล้วก็อีกข้อหนึ่งศีลเลนะโภคะปสัมปทา ถ้าโยมรักษาศีลดีแล้วเนี่ยไม่เป็นนักเลงเหล้าไม่เป็นนักเลง สุราไม่เป็นนักเลงการพนันไม่เป็นนักเลงผู้หญิง ทรัพย์โยมหามาได้เท่าไหร่ก็จะเก็บอยู่หาได้ก็จะมีเหลือ ส่วนพวกนักเลงสุรานักเลงผู้หญิงนักเลงการพนันหามาได้เท่าไหร่ก็ไม่พอโยมก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินคนอื่นมาก็จะมีแต่ทุกข์กับทุกข์เห็นไหม ตรงนี้ศีลเนี่ยสำคัญการรักษาศีลเนี่ยทำให้เราสงบสุขโยมทำให้มีความสุขทั้งคนรอบตัวเราก็มีความสุขทั้งตัวเราเองเนี่ยก็จะเป็นคนดีในสายตาคนอื่นด้วยผลพลอยได้จากการรักษาศีลมีมากมายโยมเจริญพร
ครับข้อต่อไปนะครับก็คืออัตตาหิอัตโนนาโถมีความหมายว่าอย่างไรครับ
ตนแลเป็นที่พึ่งของตน ที่นี้เนี่ยถ้าเราไม่พึ่งตนเองแล้วเนี่ย โยมจะพึ่งใครยกตัวอย่างเด็กนักเรียนที่เรียนหนังสือเนี่ย ถ้าโยมไม่ไปเรียนเนี่ยคนอื่นไปเรียนแทนได้ไหม เวลาโยมไม่ไปสอบคนอื่นสอบแทนได้ไหมถ้าโยมไม่อ่านหนังสือคนอื่นอ่านแทนได้ไหม แล้วคนที่ไปทำงานเนี่ย จะตอกบัตร ลงเวลาแทนกันจะตอกได้สักกี่ครั้งจะเซ็นเวลาลงทำงานแทนกันจะเซ็นได้สักกี่ครั้งจะทำงานแทนกันจะทำงานได้ไหมก็ย่อมเป็นไปไม่ได้ไม่นานก็จะถูกไล่ออก ถูกไหม
ถูกต้องครับแล้วตอนนี้นะครับที่เขามีนิยมกันก็คือฝากคนไปทำบุญฝาก สิ่งต่างๆเหล่านี้หลายๆอย่างนะครับไปทำบุญอันนี้ถือว่าได้บุญไหมครับ
ก็ได้แต่ว่าจะได้ไม่มากเหมือนที่ทำเอง
อืม
ก็ได้ไม่มากเหมือนที่ทำเองเราทำเองได้มากกว่า
ครับผม ทำเองได้มากกว่านะครับแต่เขาบอกว่าเห็นคนอื่นเขาทำบุญเนี่ยนะครับเยอะแยะมากมายแล้วตัวเองยกมือขึ้นสาธุเห็นดีเห็นชอบด้วยอย่างนี้ถือว่าได้บุญไหมครับ
ได้โยมอนุโมทนาบุญกับเขาก็ได้บุญโยม
อืม ครับผม ต่อไปนะครับก็คือ อนิจจังทุกขังอนัตตาความไม่เที่ยงความทุกข์ความไม่มีตัวตนเนี่ยหมายความว่าอย่างไรครับ
สรรพสิ่งในโลกนี้เนี่ย นะล้วนไม่เที่ยง นะเมื่อไม่เที่ยงจึงเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์ สิ่งนั้นเป็นอนัตตาพระพุทธเจ้าก็กล่าวไว้ชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ย ยกตัวอย่างนะหลายคนถ้าไม่มีความรู้ในหลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยอย่างเช่นพ่อแม่ตายอย่างเช่นลูกตาย ร้องไห้เสียใจบางคนเป็นบ้าก็มีบางคนเพ้อลำพัน ตั้งสติไม่ได้ก็มีเพราะฉะนั้นเราเนี่ยจะต้องมาดูว่าปู่ย่าตายายของเราก็ตายไปแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างก็ผ่านไปแล้วแม้กระทั่งตัวเราเองก็จะตาย เพราะฉะนั้นสรรพสิ่งในโลกนี้ล้วนไม่เที่ยง นะเราจะต้องรู้สิ่งเหล่านี้เราก็มาปรับจิตปรับใจให้พร้อมที่จะรับกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตเรื่องของการงานหรือเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดในชีวิตถ้าเกิดมาแล้วเนี่ย เราจะต้องรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นให้ได้ อุบัติเหตุในชีวิต นะไม่ว่าจะบางคนอาจจะถูกโกง ทำไมถึงถูกโกงเพราะประมาท บางคนอาจจะสูญเสียญาติพี่น้อง ก็จะต้องทำจิตทำใจยังไงเราก็ต้องมาดูนะ ในเมื่อสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องใช้หลักธรรมพระพุทธเจ้าเนี่ยแหละมาปลอบจิตปลอบใจเรามาพิจารณาทุกอย่างมันก็ไม่เที่ยงจริงๆแม้กระทั่งเส้นผมบนหัวเราเนี่ยมันก็งอก มันก็ขาวมันก็ยาวบังคับมันไม่ได้ จะต้องไปตัดผมแม้กระทั่งพระเองจึงต้องปลงผมทุกเดือน ไม่ปลงก็ไม่ได้มันยาว จริงไหมโยม
ครับผมถ้าฉะนั้นเนี่ยก็กล่าวได้ว่าเมื่อทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยนะครับเราต้องถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทถูกต้องไหมครับ
ถูกโยม ถูกเราจะมองสรรพสิ่งเราจะต้องมองสรรพสิ่งในโลกนี้ ให้มันเป็นความ ว่างว่างยังไง เราเสพ นะเราเห็นเราสัมผัสแต่เราก็ไม่ไปยึดติด อย่างเช่นบางทีเนี่ย วันนี้เรามีรถใหม่ที่สุด รุ่นใหม่มาละแบรนด์นิวละออกละอีกไม่เกินอีกสัก10 ปี5 ปีจะมีรุ่นใหม่มาละ ถ้าบางคนทำใจไม่ได้เฮ้ย ของเราเก่าแล้ว ก็จะไปออกรถใหม่ก็อยู่อย่างนี้อยู่ล่ำไป ก็ประมาณอย่างนั้นโยมเราจะวิ่งตามอะไรสิ่งเหล่านี้ไม่ทันหรอกแต่ถ้าเกิดว่าเราทำใจได้เรารู้เหตุผลในการมีเรามีเพื่ออะไรเรามีไว้ใช้ ก็แค่นั้นเองเราก็จะไม่ไปเดือดร้อนกับมัน ทำไมเราต้องมีรถใหม่เพราะว่ามันไม่ต้องซ่อมบ่อย ถูกไหมมันก็แลกมากับการที่ไม่ต้องซ่อม แล้วเวลาเดินทางไปไหนเนี่ยเราก็มั่นใจว่า ไม่เสียกลางทาง เราจะไป นัด ไปตามนัดหมายได้ถูกเวลา ยังไม่ล่าช้าเป็นอย่างนั้นเจริญพร
ก็ เป็นการเข้าถึงความไม่เที่ยง ความไม่ใช่ตัวตนของตัวเราเอง และที่เขากล่าวว่าความทุกข์เนี่ยนะครับ ความทุกข์เนี่ยมันเป็นอย่างไรครับ
ความทุกข์เนี่ยประกอบด้วยหลายอย่างความทุกข์กายความทุกข์ใจ นะ ความทุกข์กายเกิดจากอะไรอย่างเช่น ถ้าเราเป็นไข้เราไม่สบายเนี่ยหรือทำงานหนักปวดเนื้อปวดตัวเนี่ยก็คือทุกข์กายถูกไหม แต่ว่าถ้าทุกข์ใจล่ะไม่ได้สิ่งที่เราอยากจะได้ ก็ทุกข์ใจ หรือได้ในสิ่งที่เราไม่ต้องการก็ทุกข์ใจหรือคนอื่นโกงเราก็ทุกข์ใจ หรือลูกเต้าไม่ได้อย่างใจเราไม่ทำอย่างที่พ่อแม่ปรารถนาก็ทุกข์ใจ หลายสิ่งหลายอย่างมันประกอบกันขึ้นมาโยมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราดูให้ดีเถอะ มันจะประกอบกันอนิจจังทุกขังอนัตตาจะเกิดขึ้นมาถ้าเราพิจารณาเห็นสิ่งเหล่านี้แล้วนะถ้าเราวางได้เราก็อยู่ในโลกนี้ได้อย่างสบายใจ เป็นอย่างนั้นเจริญพร
แล้ว เมื่อมีความทุกข์เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เราจะมีวิธีการดับทุกข์อย่างไรครับ
อย่างเช่นเรื่องอะไร
อย่างเช่นถ้าเรามีความทุกข์จากการไม่ได้ของที่เราต้องการแบบนี้นะครับ หรือไม่ได้ในสิ่งที่เรามุ่งหวังไว้อย่างนี้ เราจะมีวิธีการดับทุกข์แบบนี้อย่างไรครับ
มันมีสองประเภท คนที่ประเภทไม่รู้จักคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกประเภทหนึ่งรู้จักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าคนที่ไม่รู้จักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยหลายคนก็เป็นคนดีได้นะโยม อย่างเช่นศาสนาอื่นเขาก็มีแต่ว่าถ้าคนที่เรียนรู้หลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก็จะมอง เขาจะยืนอยู่ในหลักของความไม่ประมาท หลักความไม่ประมาทก็คือ เขาทำในสิ่งที่เขาจะทำได้ แล้วจะไม่ทำจนเกินตัว เมื่อเขาเดินหรือทำอะไรอย่างไม่ประมาทเนี่ยโอกาสที่จะพลาดก็น้อยถ้าพลาดแล้วเนี่ยเขาก็จะใช้หลักธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ย มามองว่า มันยังไม่ใช่เวลาของเราเรายังทำไม่ได้ก็แค่นั้นเอง มันจะทำให้เรา เสียใจน้อยลงหรือว่าทำให้เราเนี่ยเข้าใจอะไรมากขึ้นเป็นอย่างนั้นเจริญพร
ครับผม ส่วนข้อธรรมข้อต่อไปนะครับ ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี อันนี้หมายความว่าอย่างไรครับ
คำนี้เนี่ยพระพุทธเจ้ากล่าวกับพระนันทะซึ่งเป็นน้องชายของพระองค์ นะพระองค์กล่าวว่า ไม่มีความสุข ใดที่จะเสมอด้วยความสงบที่หาได้จากกายนี้ตราบใดที่มนุษย์ยังวิ่งวุ่นแสวงหาความสุขจากที่อื่นเขาก็จะไม่พบกับความสุขที่แท้จริงเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยความสุขที่แท้จริงเนี่ยก็คือความสงบที่ได้จากกายนี้ ถ้าบางคนนี่เคยทำสมาธิก็จะรู้เวลาเข้าถึงสภาวะของสมาธิเนี่ยจะเกิดความสงบตรงนั้นเนี่ยความสุขในโลกนี้ไม่มีอะไรเทียบเลย หลายคนที่เขาออกบวช หลายท่านเนี่ย ที่ท่านประสบผลตรงนี้แล้วเนี่ยหน้าตาอิ่มเอิบผ่องใสแม้กระทั่งฆราวาสญาติโยมเหมือนกันเวลาพักผ่อนโดยการทำสมาธิเนี่ยก็จะเข้าถึงสุขจากตรงนี้แล้วก็เบากายเบาใจ แล้วเมื่อตรงนี้แล้วเมื่อเบากายเบาใจเกิดใช้ วิปัสสนาพิจารณาสิ่งต่างๆในสมาธิก็จะมองเห็นวิธีแก้ปัญหาหรือวิธีการที่ดำเนินการต่อไปในชีวิตอย่าง แจ่มแจ้งอย่างทะลุทะลวงโยมเจริญพร
ครับผมก็ความสุขเนี่ยนะครับหลายคนก็อาจจะมองว่าความสุขคือความไม่ทุกข์นะครับแต่ความสุขที่แท้จริงก็คือว่าให้รู้จักตัวเองนะครับอยู่กับความสุขความสงบความพอเพียงของตัวเองให้ได้อันนี้ก็คือความสุขในเบื้องต้น ใช่ไหมครับ
ใช่โยม
และอันนี้ต่อไปเป็นข้อสุดท้ายนะครับที่เขากล่าวว่าจงทำปัจจุบันให้ดีที่สุดอันนี้หมายความว่ายังไงครับ
จงทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ทำไมต้องทำวันนี้ให้ดีเพราะถ้าวันนี้ดีเมื่อวานก็ดีพรุ่งนี้ก็จะดี จริงไหมโยม
จริงครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วเนี่ย ผลลัพธ์มันเกิดดี นะอนาคตก็จะดี ยกตัวอย่างถ้าคนที่ ทำงานในข้าราชการ ถ้าตั้งใจทำงาน โอกาสที่จะถูกฟ้องร้องในภายหลังมีไหม
ไม่มีครับ
และอนาคตการงานจะเจริญรุ่งเรืองไหม
ก็เจริญรุ่งเรืองครับเจริญรุ่งเรือง
เห็นไหมแล้วทีนี้เรามาดูในภาคของ อันนี้ภาคข้าราชการและภาค ธุรกิจของเอกชนนะ ถ้าค้าขายสุจริต นะ คนทุกคนก็จะบอกต่อว่าร้านนี้ขายของดีไม่โกหก ถูกไหม
ถูกต้องครับ
เมื่อวานกลายเป็นอดีตพรุ่งนี้ล่ะ ปากต่อปากของคนที่แนะนำเนี่ยก็จะมาหาร้านค้าร้านนี้ถูกไหม
ถูกต้องครับ
ก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง นี่ไงนี่คือทำวันนี้ให้ดี
เหมือนกับที่เขาบอกว่าการประกอบอาชีพต้องมีสัมมาอาชีวะนั่นคือการประกอบเลี้ยงชีพชอบด้วยคุณธรรมมีความซื่อตรงมีความขยันมีความอดทนและที่สำคัญเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับที่เป็นปัจจุบันเนี่ยนะครับมันจะส่งผลไปถึงอนาคตถูกต้องไหมครับ
จริงโยมสาธุถูกต้องโยม
แล้วอนาคตเนี่ยนะครับที่เขาบอกว่าการมองปัจจุบันจะเป็นประตูไปสู่อนาคตแล้วอดีตเนี่ยนะครับมันจะส่งผลอย่างไรกับเราบ้างครับ
อดีตจะส่งผลกับเรายังไงถ้าเราทำดีแล้วเนี่ยอดีตก็จะดี แต่ถ้าเราทำไม่ดีอดีตไม่ดีอะไรเกิดตามมา ตำรวจตามจับ ถูกติฉินนินทา หรือว่า เขามองว่าเราเป็นคนไม่ดี ไม่มีใครคบหา ถ้าเป็นภาคธุรกิจจะค้าขายต่อได้ไหม
ยากครับ
ถ้าเป็นภาคข้าราชการจะมีอนาคตในการข้าราชการไหม
ก็ยากครับ
เห็นไหม ถ้าเป็นคนธรรมดาจะว้าวุ่นใจไหม
ก็มีความกังวลอยู่ตลอดว่าสิ่งที่เราทำความผิดไว้เนี่ยมันจะเปิดเผยเมื่อไหร่เพราะว่า ความลับไม่มีในโลก
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี เป็นคำที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนเนี่ย จงหมั่นทำความดีไว้เถอะ หลายคนที่โยมก็เห็นเนี่ยโลกโซเชียลทุกวันนี้มันไว ไปซ่อนอะไรเอาไว้คนถูกเข้าขุดคุยเห็นหมดแหละ แล้วก็ หนีคดีกันไม่ทัน ถูกจับติดคุกกันมากมาย ถูกยึดทรัพย์ ตัวอย่างก็มีให้ดูนะ จงเอาตัวอย่างดีๆไปเป็นตัวอย่างเถอะ อย่าเอาตัวอย่างเลวๆมาเป็นตัวอย่าง เจริญพร
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เขาบอกว่าการแก้กรรมที่ดีที่สุดแก้กรรมที่จะเกิดขึ้นและแก้กรรมที่มันมีอยู่ก็คือการทำปัจจุบันให้ดีที่สุดด้วยสติใช่ไหมครับ
การแก้กรรมเรามาดูครับว่ากรรมมันคืออะไร กรรมคือการกระทำ อาตมาเห็นคนไทยมากมายจะทำธุรกิจต้องไปดูหมอดู ไปบวงสรวงพญานาค ไปไหว้เทพ ท้าวเวสสุวรรณนู่นนี่นั่นเนี่ย ประเทศไทยเรามีเรือรบ เรามีเครื่องบิน ดีๆของโลกบ้างไหม เรามีรถยนต์แบรนด์ดังๆของโลกไหม เรามีกระเป๋าแบรนด์ดังๆของโลกไหม ฝรั่งเนี่ยเขาไม่ได้ไปดูดวงเลย เขาทำอะไรเขาก็ทำด้วยความซื่อสัตย์ เขาคำนวณอะไรต่างๆออกมาเป็นลักษณะ ทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรม ไม่ว่าจะเป็น อะไรต่างๆ เขาประสบความสำเร็จได้ด้วยความเพียรและความพยายาม มันไม่ได้สำเร็จด้วยหมอดู เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ลองมองเข้าไปเถอะ ลองมองดูให้ดีเถอะ เพราะฉะนั้นเราต้องพึ่งตัวเองมากกว่าพึ่งใคร ทำอะไรก็ทำด้วยตัวเอง ทำด้วยความทุ่มเท ทำด้วยความตั้งใจ เห็นไหม
ครับผมนั่นก็คือ หัวข้อธรรมในวันนี้นะครับที่มีอยู่ทั้งหมดนี้นะครับก่อนที่จะจบนะครับต้อง เรียนถามพระคุณเจ้าอีกสักสองคำถามนะครับที่ว่าเป็น คำถามที่ติดมาตั้งแต่คราวที่แล้วนะครับที่บอกว่าพระไม่ควรที่จะรับ ทรัพย์สินมีค่าเงินทองเนี่ยนะครับช่วยอธิบายความหมายแบบชัดเจนอีกทีครับผม
พระพุทธเจ้าได้บัญญัติไว้ว่าภิกษุเว้นขาดจากการรับทองและเงิน พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้อยู่ในพระไตรปิฎก เล่มที่2นะ อาตมาจะกล่าวอิงอรรถกล่าวอิงธรรมนะ อาตมาจะไม่กล่าวมั่วๆนะโยมนะ เพราะว่า ป้องกันคนที่จะฟ้องร้อง หรือป้องกันข้อครหา อยู่ในพระไตรปิฎก เล่มที่2ฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะ อยู่หน้าที่107 2 โกศิยวรรค หัวข้อที่8รูปียะสิกขาบทว่าด้วยการรับรูปียะ พระอุปนันทศากยบุตรคือพระ ต้นบัญญัติที่รับเงินรับทองนะ อาตมาจะย่อข้ามมาพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติว่า ภิกษุใดรับ หรือใช้ผู้อื่นรับทองและเงินหรือยินดีทองและเงินที่เขาเก็บไว้ให้ต้องอาบัตินิสสัคคียปาจิตตี เห็นไหม พระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ให้รับเงินโดยเด็ดขาด แต่ทุกวันนี้ยังรับเงินกันทั้งประเทศ มันดีไหม มันดีไหมโยม
ก็แสดงว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับพระที่รับเงินทองทรัพย์สินมีค่าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยก็คือการทำตัวที่ไม่เหมาะสมและผิดตามพระวินัยถูกต้องไหมครับ
ทำผิดพระวินัยแล้วเป็นตัวอย่างเลว ทำให้คนที่บวชทีหลังเนี่ยเห็นว่ารับเงินมันรับได้ขนาดเจ้าคณะจังหวัดยังรับเจ้าคณะภาคยังรับ ชั้นเทพชั้นพรหมยังรับ แสดงว่ามันถูกเขาก็รับบ้างเมื่อรับบ้างแล้วอะไรเกิดล่ะ ถ้าศีลห้าไม่เต็มศีลแปดเกิดขึ้นได้ไหมโยม
เกิดขึ้นไม่ได้ครับ
ถ้าศีลแปดไม่ครบศีล10เกิดขึ้นได้ไหมโยม
ไม่ได้ครับ
ถ้าศีล10ไม่ครบเนี่ย จะเป็นสามเณรได้ไหมสามเณรมีศีล10ข้อนะข้อที่10ของสามเณรห้ามรับเงินรับทองจนตลอดชีวิต ถ้าศีล10ไม่ครบจะเป็นสามเณรได้ไหมโยม
ไม่ได้ครับ
ถ้าเป็นสามเณรไม่ได้จะเป็นพระได้ไหม
ไม่ได้ครับ
คุณธรรมความเป็นเณรยังไม่มีแล้วคุณธรรมความเป็นพระจะเกิดขึ้นได้หรือถูกไหม
เป็นไปไม่ได้ครับ
ด้วยเหตุนี้เนี่ยมองดูดีๆสิ ว่าการรับเงินเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ทรงปฏิเสธไว้แล้ว ห้ามรับเงินและทองอาตมาจะขออ่านพระสูตรนี้ให้ฟัง พระองค์กล่าวกับ อันนี้พระไตรปิฎกเล่มที่18นะโยมนะ ฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อยู่ที่หน้า415มณิจูลกะสูตรว่าด้วยผู้ใหญ่บ้านชื่อมณิจูลกะ พระองค์กล่าวว่า ทองและเงินไม่สมควรแก่สมณะศากยบุตรสมณะศากยบุตรไม่ยินดีทองและเงิน ไม่รับทองและเงินสมณะศากยบุตรห้ามแก้วมณีและทองปราศจากทองและเงินผู้ใหญ่บ้านทองและเงินควรแก่ผู้ใดกามคุณห้าก็ควรแก่ผู้นั้นกามคุณห้าควรแก่ผู้ใด วงเล็บทองและเงินก็ควรแก่ผู้นั้นวงเล็บปิดผู้ใหญ่บ้าน เราให้เข้าใจเรื่องนี้โดยส่วนเดียวว่าไม่ใช่ธรรมของสมณะไม่ใช่ธรรมของศากยบุตร พระองค์ก็กล่าวปฏิเสธไว้ชัดเจนโยม ว่าไม่ใช่ธรรมของสมณะ คำว่าธรรมคืออะไรโยม
ธรรมคืออะไร ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่าคำว่าธรรมตัวเนี้ยมันจะหมายถึงอะไรครับ
พระองค์กล่าวอีกต่อว่าอันหนึ่งเรากล่าวอย่างนี้ว่าผู้ต้องการหญ้าพึงแสวงหาหญ้าผู้ต้องการไม้พึงแสวงหาไม้ผู้ต้องการเกวียนพึงแสวงหาเกวียนผู้ต้องการบุรุษพึงแสวงหาบุรุษแต่เราไม่กล่าวเลยว่าพึงยินดีพึงแสวงหาทองและเงินโดยประการใดๆ เห็นไหมคำว่าไม่ใช่ธรรมของสมณะ ศากยบุตรก็คือ การรับเงินเนี่ยไม่ใช่ปกติของ พระในพระพุทธศาสนาเราเลยพระพุทธเจ้าห้ามโดยเด็ดขาดโยมเจริญพร
ครับและข้อต่อไปเป็นข้อสุดท้ายนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับที่ยังมีพระหลายรูปนะครับซึ่งเวลาไปไหนมาไหนก็ไปด้วยยานพาหนะหรือบางรูปบางองค์ก็ขับไปเองนะครับขับรถไปนะครับไปไม่ว่าจะเป็นงานต่างๆนะครับเดินทางนะครับไปประกอบกิจนิมนต์ของสงฆ์ต่างๆอันนี้เหมาะสมไหมครับ
เจริญพรโยมแป๊บนะ เรื่องยานเนี่ยอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่5ฉบับมหา จุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะโยมนะ อยู่ที่หน้า25 ยานาธิ ปฏิกะเขปะ ว่าด้วยทรงห้ามยานพาหนะเป็นต้น เรื่องพระฉัพพคีโดยสารยานพาหนะและภิกษุเป็นไข้ พระพุทธเจ้าบัญญัติโดยชัดเจน สมัยนั้นภิกษุฉัพพคีโดยสารยานพาหนะเทียมด้วยโคเพศเมียมีบุรุษเป็นสารถีบ้างเทียมด้วยโคเพศผู้มีสตรีเป็นสารถีบ้าง คนทั้งหลายตำหนิประนามโพลธนาว่าเหมือนชายหนุ่มหญิงสาวโดยสารยานพาหนะไปเล่นน้ำในแม่น้ำคงคาและแม่น้ำมหี ภิกษุทั้งหลายจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระผู้มีพระภาครับสั่งว่าภิกษุทั้งหลายภิกษุไม่พึงโดยสารยานพาหนะรูปใดโดยสารยานต้องอาบัติทุกกฎ เห็นไหมโยมพระพุทธเจ้าห้ามไว้โดยเด็ดขาดแต่พระองค์ก็ทรงอนุญาตสำหรับภิกษุผู้เป็นไข้ ต่อมาภิกษุรูปหนึ่งเดินทางไปกรุงสาวัตถีในแคว้นโกศลเพื่อจะเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค เป็นไข้ในระหว่างทางจึงแวะไปนั่งอยู่ที่โคนต้นไม้ต้นหนึ่งคนทั้งหลายพบภิกษุรูปนั้นจึงถามว่าพระคุณเจ้าจะไปไหนขอรับ ภิกษุตอบว่าโยมทั้งหลายอาตมาจะไปกรุงสาวัตถีเพื่อเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคคนเหล่านั้นกล่าวว่านิมนต์มาเถิดพระคุณเจ้าเราจะไปด้วยกันภิกษุตอบว่าอาตมาเป็นไข้ไปไม่ได้คนทั้งหลายกล่าวว่านิมนต์มาขึ้นยานพาหนะเถิดพระคุณเจ้า ภิกษุตอบว่าอย่าเลยพระผู้มีพระภาคทรงห้ามยานพาหนะยำเกรงอยู่ไม่ยอมขึ้นยาน พอไปถึงกรุงสาวัตถีจึงบอกเรื่องนั้นให้ภิกษุทั้งหลายทราบ ภิกษุทั้งหลายจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมีกถาเพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตยานพาหนะสำหรับภิกษุผู้เป็นไข้ เห็นไหมโยม ทุกวันนี้ ภิกษุขึ้นยานกันมากมาย ยานพาหนะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยประเทศอินเดียประเทศศรีลังกาประเทศพม่า อาตมาภาพขอถือโอกาสถามพระที่บวชนานกว่าอาตมาภาพหรือที่มีความรู้กว่าอาตมาภาพเนี่ยว่า มีการประชุมสงฆ์ยกเลิกสิกขาบทเรื่องการขึ้นยาน เมื่อไหร่พ.ศ.เท่าไหร่แล้วใครเป็นผู้ทำ ประชุมสงฆ์ในครั้งนั้นช่วยตอบอาตมาบ้าง แล้วก็เรื่องเงินเหมือนกันที่พระประเทศไทยหรือพระหลายๆประเทศรับเงินรับทองเนี่ย มีการประชุมสงฆ์ยกเลิกสิกขาบทเรื่องเงิน ตั้งแต่เมื่อไหร่ประชุมที่ประเทศไหนแล้วใครเป็นผู้ทำ ประชุมสงฆ์ในครั้งนั้นช่วยตอบอาตมาภาพบ้าง เจริญพร
ครับวันนี้ก็ได้รับข้อธรรมนะครับ ข้อปฏิบัติและความรู้เกี่ยวกับพุทธศาสนาอย่างมากมายเลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอยุตินะครับ การอัดคลิปวิดีโอในชุดนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับส่วนในครั้งต่อไปนะครับก็จะ มีการบันทึกและเผยแพร่ธรรมะแบบนี้เรื่อยๆไปนะครับส่วนผู้ใดนะครับที่จะสนับสนุนนะครับก็ขอให้แชร์คลิปนี้นะครับไปให้บุคคลที่สนใจนะครับและแชร์คลิปนี้นะครับไปให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับทางคณะผู้จัดทำก็ต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าครับขอบพระคุณครับ
สาธุเจริญพรโยม